ขนส่งคนโดยสาร ผู้ขนส่งจะต้องรับผิดต่อคนโดยสารเนี่ยมีกี่กรณีมีอะไรบ้างไปดูซะ คนมีบุบสลายได้ไหม เออ เออ ไม่มีนะ เออ บุบสลายไม่ไม่ได้นะ ดูดูภาษาด้วยนะเขาให้ดูมันใกล้ๆกันนะ ถ้า เมื่อกี้ไงเพิ่งบอกเลย ถ้าคนไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วมันไม่มารับเครื่องเดินทางอะ ทำยังไง เดี๋ยวก็ถามขั้นตอน อ้าวก็เครื่องเดินทางยังอยู่อะแล้วคนไม่มารับอะลงจากรถไปหมดแล้วเครื่องเดินทางยังอยู่เนี่ยถามว่าผู้ขนส่งจะต้องจัดการกับเครื่องเดินทางนี้ยังไง เออถ้าสมมุติว่ามันเป็นของไม่นั่นก็เก็บไว้เดือนหนึ่ง แล้วก็เอาออกขายทอดตลาดถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นของสดเสียง่ายเนี่ยเก็บไว้นานแค่ไหน เออ แล้วขายทอดตลาดเนี่ย แล้วต่อมาแล้วเอาเอาเงินนี้ให้กับใคร เครื่องเดินทางเนี่ยจำเป็นจะต้อง บวกค่าโดยสารเพิ่มไปไหม เครื่องเดินทางของคนเนี่ยจำเป็นต้องบวกค่าโดยสารไปด้วยไหม ไม่ไม่เพราะว่าคนเรามันต้องมีเครื่องเดินทางด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยถามไม่กี่ข้อของขนส่งคนโดยสารเหรอมี หนึ่งสองสาม ห้าข้อเอง เออเอาคนโดยสารมีนิดเดียวสรุปแล้วไอ้นี่มันมีสามสิบห้าข้อขนส่งของสามสิบห้านี่ห้าข้อก็เป็นสี่สิบ เนี่ยถามแค่นี้เอง แค่นี้จริงๆ เดี๋ยวก็จะเริ่มถามว่าสัญญากี่บาทสัญญานี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็สอบง่าย เนี่ยถามแค่เนี้ย จบแล้วสี่สิบข้อมีแค่เนี้ย แหมทำเป็นตาเหลือกวงให้ได้สี่สิบข้อเหอะ อย่าผิดเลยนะแม้แต่ข้อเดียว สี่สิบข้อจริงๆมีแค่นี้ ไม่มีเกิน ถ้าใครอ่านสี่สิบข้อนี้แล้วบอกมีเกินกว่านี้มาต่อว่าได้เลยไม่มีมีแค่นี้